เห็นไหม วันนี้สื่อเยอะเป็นพิเศษเลยนะ
ดีครับท่าน เรื่องสำคัญครับท่าน
เรื่องสำคัญ ก็เข้าใจกันหมดแล้วไม่มีปัญหาเรื่องสิ้น จะฟังกันพูดหรือไหมจะพูดสักหน่อยไหม
อ๋อได้ครับท่าน
นิดนึง เห็นไหม วันนี้สื่อเยอะเป็นพิเศษเลยนะ
ดีครับท่าน เรื่องสำคัญครับท่าน
เรื่องสำคัญก็วันนี้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนที่รับฟังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นวาระอีกวาระหนึ่งที่เป็นการประชุมศบคใหญ่ของเราเพื่อจะอนุมัติอนุญาตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์หลักการต่างๆมากมายหลายประการซึ่งล้วนแต่เราพยายามจะปรับแก้ให้สอดคล้องสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับซึ่งสถานการณ์การแพร่เชื้อการติดเชื้อการเสียชีวิตก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่มีโอกาสพบปะกับท่านนายกภรรยาท่านผู้ว่าการจังหวัดพี่จุดท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับก็ได้คุยกันแล้วนะเราจะร่วมมือกันทำงานนะครับที่เราต้องรับผิดชอบกันนะครับด้วยความร่วมมือกันอย่างครบถ้วนและในทุกเรื่องนะครับผมคุยกับท่านรู้จักท่านดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสอันดีที่ได้แนะนำ ในศบคไปด้วยนะครับจริงๆก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วล่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นในการทำงานนะครับช่วยกันนะทำทุกอย่างให้มันเพื่อพี่น้องประชาชนของเราทั้งประเทศนะแล้ววันนี้ที่เชิญมาเนี่ยพิเศษวันนี้ก็คือผู้ว่านายกพัทยาเพราะอะไรเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวไงใช่ไหม เรากทมเนี่ยก็ปกติแล้วก็มาประชุมด้วยอยู่แล้วผู้ว่ากทมนะช่วงนั้นที่ผ่านมาช่วงก่อนเลือกตั้งมั้งใช่ไหมช่วงนั้นที่ส่งปลัดกทมรักษาการมาเป็นผู้แทนนะก็เข้าใจกันหมดแล้วไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ก็วันนี้เราต้องเดินหน้าประเทศไปด้วยกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวจะฟังกันพูดหน่อยไหม จะพูดสักหน่อยไหม
อ๋อได้ครับท่าน
นิดนึง
จริงๆแล้วก็วันนี้เป็นผู้ร่วมประชุมนะครับก็ พร้อม ดำเนินการร่วมกับทางรัฐบาลเต็มที่ครับเพราะว่าเราก็ต้อง ทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับแล้วก็ผมว่ามติศบคก็มีความผ่อนคลายขึ้นก็คิดว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายลงแล้วเราก็พร้อมที่จะร่วมดำเนินงานทุกอย่างกับทางรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวต้องให้ทางศบค
ถ้ามีคนนั้นคนชี้แจงตอบอยู่แล้วเชิญ
ครับ
อันนี้มีอะไรไหม ครับ
ผมงั้น
นายกใหม่
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่วันนี้ได้เชิญทางเมืองพัทยาเข้ามาร่วมประชุมนะครับในศบคชุดใหญ่แล้วได้รับทราบถึงการพยายามดำเนินแก้ปัญหาต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตนะครับได้อย่างถูกต้องดีที่สุดนะครับแล้วในส่วนของเมืองพัทยาเองเนี่ยเราก็ต้องการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในการผ่อนคลายมาตรการต่างๆซึ่งก็คงจะได้นำเสนอผ่านศบคต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับโอเคนะ เดี๋ยวมีอะไรรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยว ฝ่ายสภาที่มีเขา
ครับ ครับ
โอเคจ้ะ
ครับ นักข่าวนั่งหน่อยนะครับ นักข่าวครับนั่งหน่อยครับ
รอหน้าตึก
อีกแล้วครับท่าน
หน้าตึกตอนลง